ในคลิปนี้นะครับจะพาน้องๆทุกคนเนี่ยไปดูวิธีการรับ Limited UGC ตัวนี้กันเลยครับกับ Spider-Man Crown และตัวนี้นะครับจะเป็นมงกุฎของลาย Spider-Man นั่นเองนะครับนี่รอบๆเนี่ยจะเป็นแมงมุมสีดำแบบนี้นะครับทุกคนไอเทมชิ้นนี้นะครับเราสามารถรับได้จาก map ของ Fight Simulator นะไปดูวิธีการทำกันเลย และขั้นตอนในการทำนะครับให้น้องๆเนี่ยคลิกไปที่ UGC และเลือกไปที่ไอเทม Spider Crown นะครับไอเทมตัวนี้จะมีการแจกทั้งหมดจำนวน 12,000 ชิ้นด้วยกันนะและ quest ในการรับนะครับจะมีเพียงแค่ข้อเดียวเท่านั้น คือเราเนี่ยจะต้องไปโลกที่ 4 นะครับเราชนะ The Stone จำนวน 10 ครั้งด้วยกัน แต่การที่เราจะไปโลกที่ 4 นะครับเราจะต้องทำการฝึกวิชาก่อน การฝึกวิชาไม่ยากนะครับให้เราเนี่ยไปที่โซน training ได้เลย และให้เราเนี่ยเข้าไปที่แท่นฝึกตรงนี้นะครับ และกดไปที่การ auto train ได้เลย เราจะทำการฝึกวิชาฝ่ามือแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ และเมื่อตัวละครของเราแข็งแกร่งแล้วนะครับ ให้เราเนี่ยทำการไปต่อสู้ตรงนี้ได้เลย ให้เราเก็บ win จากการต่อสู้ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อใช้ในการผ่านโลกต่างๆ นั่นเองครับ ในการไปโลกขั้นต่อไปนะครับ ตรงประตูเนี่ยจะเขียนไว้ว่าเราจะต้องใช้จำนวน win ทั้งหมดเท่าไหร่ด้วยกัน เก็บสะสม win เยอะๆนะครับ แล้วเราไปลุยโลกที่ 4 กันได้เลยนะครับ